ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าได้ทำคลิปจัดสวนในพื้นที่แคบๆ แบบอิงอาศัยกัน มาฝากทุกๆคนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ การจัดสวนในพื้นที่แคบนะคะ ในเมื่อบ้านหรือพื้นที่บ้านของเรามีจำกัดค่ะ แต่เราก็อยากจะนำธรรมชาติมาไว้ใกล้ตัว ก็จึงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้างในบางครั้งนะคะ ในบางวัน เพราะว่าต้นไม้เขาไม่ได้ต้นเท่าเดิมนะคะ เขาก็โตขึ้น เขาขยายกิ่งใบมากขึ้น เราจึงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็มีการจัดสวนในพื้นที่แคบเพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิต หรือให้เรามีต้นไม้ที่เรารักครบอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต้นมัลเบอรี่นี้ก็ให้ผลอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ เวลาย่าย่ามาทำสวน เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าสวนตรงนี้จะอยู่ติดกับบ้านเลยค่ะ ก็จะเก็บผลมัลเบอรี่เนี่ยค่ะ ทานได้ตลอดเลย เก็บมาแล้วก็ล้างแล้วก็ทานเลยค่ะ เขาจึงเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่รักนะคะ ไม่อยากเสียเข้าไปค่ะ ทีนี้กิ่งเขาจะแตกกิ่งไวมากค่ะ ก็ต้องจับกิ่งเขาโน้มมานะคะ โน้มโค้งเข้าหากิ่งที่ใหญ่กว่า หรือกิ่งที่แก่กว่า มัลเบอรี่ถ้าเราโน้มกิ่งนะคะ เขาจะมีลูกดกขึ้นกว่าเดิม แต่วันนี้โน้มกิ่งเพื่อให้กิ่งเขาไม่เกะกะนะคะ เวลาเราเดินเข้าออกไปที่สวนหรือไปที่ต้นไม้ใบสวยกิ่งมัลเบอรี่บางกิ่งนะคะ ต้องใช้เชือกผูกค่ะ ย่าย่าเลือกใช้เคเบิลไทค่ะ เพราะว่าเขาจะผูกติดแน่นได้ง่ายมากกว่าเชือกพลาสติกนะคะ ถ้าสั้นไปเราก็เอาเคเบิลไทมาต่อกันอย่างนี้นะคะ เอาปลายอีกเส้นหนึ่งมาใส่เข้าในหัวอีกเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะติดกันแล้วก็สายก็จะยาวขึ้น เราสามารถนำไปรวบกิ่งมัลเบอรี่ได้ง่ายดายเลยค่ะ ไปทำต่อนะคะ ต้นมัลเบอรี่ถ้าเราเอาใบออกเยอะๆ ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะ เขาจะมีลูกให้เราเยอะค่ะ แต่ย่าย่าต้องการใบเขานะคะ เพื่อพรางแสงต้นไม้ที่อยู่ใต้ซาเลนด้วยค่ะ เป็นที่พรางแสงอีกชั้นหนึ่ง ต้นไม้ที่อยู่ใต้ซาเลนจะได้ไม่เอนหาแสงค่ะ เพราะว่าเรามีแนวใบของมัลเบอรี่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะถึงซาเลนค่ะ คือให้อิงอาศัยซึ่งกันและกัน ต้นไม้ที่อยู่ใต้ซาเลนก็อิงอาศัยร่มเงาของใบมัลเบอรี่ด้วยนะคะ จัดโค้งด้านบนเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้มาดูด้านล่างบ้างนะคะ ด้านที่เป็นโคนของมัลเบอรี่ค่ะ ตรงโคนมัลเบอรี่ต้นแรกนะคะ ย่าย่านำฟิโลเดนดรอนสีทองค่ะ เอามาวางทั้งกระถางเลยนะคะ มีทั้งกระถางใหญ่กระถางเล็กที่ขยายพันธุ์ไว้ เอามาวางชิดกับต้นมัลเบอรี่เลยนะคะ ฟิโลเดนดรอนเป็นไม้ที่ชอบที่ร่มรำไรค่ะ อันนี้ต้นที่2ก็เป็นฟิโลเดนดรอนมรกตนะคะ ก็มาวางที่โคนมัลเบอรี่ต้นที่2เหมือนกันนะคะ ให้อยู่ด้วยกันค่ะ เวลารดน้ำเราก็รดไปพร้อมๆกันเลย เขาได้อาศัยร่มเงาของมัลเบอรี่นะคะ ถ้าเขาโดนแดดมากๆ ใบจะไหม้ค่ะ ด้านใดโน้นก็เป็นไม้ใบสวยต่างๆนะคะ ที่โคนมัลเบอรี่ต้นที่3ก็นำต้นออมเงินมาวางไว้นะคะ ต้นออมเงินเป็นไม้เลื้อยอีกชนิดหนึ่ง ที่ชอบแดดร่มรำไรค่ะ ที่โคนต้นมัลเบอรี่ต้นที่4นี่เลยค่ะ น้องออมชมพู น้องออมชมพูนี้ไม่ชอบแดดมากๆนะคะ นี่หลักไม้เลื้อยเขาก็สั้นไปแล้วค่ะ แต่เขาชอบที่ร่มรำไรค่ะ ให้มีแดดส่องผ่านบ้างนะคะ ถ้าแดดส่องผ่านไม่เยอะ ใบเขาจะเป็นสีชมพูชมพูค่ะ ถ้าส่องผ่านมากนะคะ ใบน้องจะกลายเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆ ใกล้ๆกันตรงนี้ก็จะเป็นที่มีแดดแล้วค่ะ นี่คือต้นพุดซ้อนค่ะ ต้นพุดซ้อนต้นแก้วก็จะอยู่ชิดกันนะคะ แล้วก็มีต้นดอกแครตรงนี้เป็นแดดจัดเลยค่ะพันไม้ที่เหมาะสมกับการจัดสวนแบบอิงอาศัย คือพันไม้ที่ร่มรำไรนะคะ ไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดจัดมากนัก ส่วนไม้ที่เป็นตัวหลักก็คือต้นมัลเบอรี่ ต้นมัลเบอรี่นี้เขาต้องการแสงแดดจัดค่ะ เขาก็เป็นตัวหลักของการจัดสวนในวันนี้นะคะ ส่วนไม้อื่นๆก็เป็นไม้ร่มรำไร ได้อาศัยใบบังจากมัลเบอรี่ค่ะ ย่าย่าหวังว่าในคลิปนี้คงให้แนวคิดกับเพื่อนๆนะคะ ในคนที่มีพื้นที่น้อย หากเพื่อนๆมีอะไรที่จะแนะนำหรือคอมเมนต์อย่าเกรงใจนะคะ คิดว่าเราเป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน มีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ดูมาจนจบ เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ